ไปอบรมอาจารย์ใหม่ด้วยกันค่ะ
ครับเอฟ
ค่ะอ๋อ
ที โอ ยู Culture ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีกิจกรรมหนึ่งก็คือให้เราไปปลูกต้นไม้ด้วยกัน แต่ว่าเรากลัวแดด <laughs> ก็เลยไม่เคยเข้าร่วมค่ะ แล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็เลยไลน์มาค่ะว่าเขาจะเอาปุ๋ยมาให้ เราก็เอ๊ะผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรจากเรา <laughs> เพราะว่าเอ๊ะเขาจีบหรือว่าเขายังไง เราก็เอ๊ะ
เป็นเป็นการจีบที่น่าประทับใจมาก
ก็เลยตอบเขาไปตรงๆค่ะว่าที่บ้านเป็นตึกแถว ไม่ไม่มีต้นไม้ค่ะ ก็เลยไม่เอา
ผมก็พยายามที่จะหาเรื่องที่เขาจะไปคุยกับเขานะครับในเมื่อเรื่องทางเกษตรของเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลละ <laughs> นะครับเราก็พยายามจะหาเรื่องทางด้านที่เขาถนัดนะครับก็คือทางด้านกฎหมาย นะครับผมก็เลยเอาปัญหาข้อกฎหมายไปปรึกษาอาจารย์แนน นะครับเอ่อจริงๆในคดีนั้นนะครับผมเป็นโจทก์นะครับอาจารย์ แต่ว่า <laughs> นะครับพอผลคดีออกมานะครับผมกลายเป็นจำเลยเลย นะครับ
จำเลยอะไรคะ
จำเลยอะไรครับ
จำเลยรักครับ
โอ้โห
Oh, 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 oh. Kissing in the rain, walking on the beach. I can see it now, almost happening. Sneaking out at night, living like we're free. You and I could do anything we please. You've got the face to fit the frame. I cannot look away. Like, can't you see I'm hypnotized? We're picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, yeah, I'll be your baby. Picture perfect, barefoot beauty. You stole my heart just like in a movie.
รู้สึกว่าอยู่กับพี่โออะค่ะคือปกติจะเรียกพี่โอนะคะ เรารู้สึกว่า มันเย็นมันสบายมันรู้สึกอุ่นใจอะค่ะเวลาที่ เหมือนเรามีอะไรเขาก็รับฟังตลอดแล้วก็ พออยู่ด้วยกันแล้วเขาก็ เหมือนมันไม่ต้องพูดอะไรแล้วมองตาเขาก็แบบเข้าใจความรู้สึกเราอะค่ะ
Spinning me around, falling on the ground. Got to say your voice is my favorite sound. Counting every star, dreaming every dream. You and I could live out the perfect scene. You've got the face to fit the frame. I cannot look Away, like, can't you see I'm hypnotized with
ก็บอกเขาตลอดนะคะว่าแนนทำอะไรไม่เป็นนะพี่โอ <laughs> แล้วพี่โอเขาก็พูดขึ้นมาคำนึงว่าแบบไม่เป็นไรแบบเขารักในสิ่งที่เราเป็น เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราวันนี้เราแต่งงานกับเขาแล้ว ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ขอให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าจะเป็นภรรยาที่ดีของพี่โอค่ะ
ต้องขอขอบคุณแนนนะครับที่ตัดสินใจที่จะเดินร่วมชีวิตกันต่อไปข้างหน้านี้นะครับ ก็ขอสัญญาว่าครับว่าจะรักนะครับ แล้วก็ดูแลแนนนะครับให้ดีที่สุด
You and I had everything, a fairy tale, a fantasy. We could be anything. I saw your face in my dream, a fairy tale, a fantasy. We could be anything. We are picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, I'll be your baby. Picture perfect, barefoot beauty. You stole my heart just like in a movie. Picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, yeah, I'll be your baby. Picture perfect, barefoot beauty. You stole my heart just like in a movie. Got the key and tell me, tell me, tell me I'm your darling Daisy. Picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, yeah, I'll be your baby.